เมื่อชัยชนะความสำเร็จอยู่เคียงข้างคุณ คลิปนี้เป็นคลิป pick a card นะคะ ขอ ขอไพ่สองกองเนาะ เมื่อชัยชนะความสำเร็จอยู่เคียงข้างคุณนะ ไพ่จะบอกอะไรคุณเนาะ ไพ่ pick a card ไพ่กองแรกไพ่ห้าใบนะ หนึ่ง เลือก กองที่หนึ่งเราดูกองที่หนึ่งก่อนนะชัยชนะความสำเร็จอยู่เคียงข้างคุณเนี่ยคุณจะจบจากเรื่องราวที่มันแบบว่า ความเศร้าความเสียใจความอะไรคุณจะจบนะนี่ เห็นไหม ชัยชนะ ความสำเร็จอยู่เคียงข้างคุณเห็นไหมไพ่แห่งชัยชนะ ความสำเร็จเนี่ยจบแล้วนี่ จบจากความเศร้าความทุกข์ระทมแล้วนี่ ไพ่เดอะเดทมาแล้วว่า ใช่คุณจะได้รับชัยชนะและความสำเร็จเพราะชัยชนะและความสำเร็จจะอยู่เคียงข้างคุณนะ เออถ้าใครมีประเด็นเรื่อง ความรักนี่ คุณจะได้ รับการ คนรักของคุณเขาก็จะ เข้ามา เคลียร์เข้ามาอะไรกับคุณเนาะปัญหาต่างๆมันจะจบไป เนาะนี่ไม่ต้องเศร้าแล้วไม่ต้องคิดมากแล้วนะเออคุณจะได้รับชัยชนะความสำเร็จไพ่จัดเมนต์เทวดานางฟ้ามาเป่าแตรแล้วว่าถึงเวลาแล้วนะ ที่คุณจะได้รับชัยชนะ ความสำเร็จเพราะว่าชัยชนะและความสำเร็จจะอยู่เคียงข้างคุณ อยู่เคียงข้างจริงๆเห็นไหม ไพ่อยู่เคียงข้างไหมนี่ ยืนอยู่ข้างๆกันเห็นไหม ชัยชนะความสำเร็จอยู่เคียงข้างคุณจริงๆนี่ไพ่ใบนี้ก็ไพ่แห่งชัยชนะนั่นนี่ ถึงจะเป็นชัยชนะจากการฟันฝ่าอุปสรรคแต่มันก็คือชัยชนะนั่นแหละเพราะว่ามงกุฎอยู่ตรง นี่เห็นไหมตรงปลายดาบนี่ นี่แหละคือชัยชนะ และความสำเร็จอยู่เคียงข้างคุณจริงๆเนาะ อืม นี่ไพ่ Joyful Inspiration ก็มา พูดถึง Love is a Sunbeam เห็นไหม กองนี้นี่ค่อนข้างจะมาในเรื่องของความรักเนาะ เป็นความรักเลยแหละเออ Love Radiant and more uh, and the more it does the stronger it become คืออะไร ความรักที่คุณให้ออกไปอ่ะเนาะ มัน ยิ่งคุณให้ไปมากเท่าไหร่อ่ะคุณก็จะได้ความรักตอบกลับมามากเท่านั้น เหมือนเวลาที่คุณ ให้ความรักกับ กับทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ นี่ การที่คุณให้ความรักกับทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ทุกสรรพสิ่งเทวดานางฟ้าก็จะมาอวยพรให้คุณ ก็จะมาอยู่เคียงข้างคุณ ก็จะมาอวยพรให้คุณ ให้คุณประสบความสำเร็จในความรัก ยิ่งถ้าคุณให้ความรักกับคนรักคู่ครอง แฟนสามีภรรยาคุณมากเท่าไหร่ แฟนคนรักคู่ครองสามีภรรยาของคุณก็ยิ่งรักคุณมากขึ้นเท่านั้นนะ Love is a sunbeam ความ ความรัก sunbeam คืออะไรแสง แสงแดดแสง ความรักคือแสง แสงสว่างแสงแดด อืมนั่นแหละเออความอบอุ่นนะเออ ความรักที่อบอุ่นนะคุณจะได้รับความรักที่อบอุ่นนะ จากคู่ของคุณจากเทวดานางฟ้าที่มา ให้ความรักกับคุณนี่ อืม เห็นไหม หรือว่าจากเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรที่ดี จากลูกค้าก็ได้เนาะเออ แต่ว่าอันนี้มันออกมาทาง ในเรื่องของความรักเลยนะเออค่อนข้างมาทางความรักเห็นไหมไพ่ใบนี้ก็มาเป็นคู่อีกแล้วเห็นไหม Fairy Secret นี่ When you need someone to share your secret with just tell the fairy เมื่อคุณมี คุณต้องการใครสักคนที่จะบอกความลับของคุณให้คุณบอก เทวดานางฟ้า ตัวน้อยๆของคุณเนี่ย อืม เหมือนใน ไพ่ใบนี้ก็เหมือนคุณอยู่กับคู่ของคุณและมีสัตว์เลี้ยงอยู่ด้วยนี่เนาะเออมันมาแนวนี้นะนี่ เห็นไหมอันนี้ก็เป็นคู่นะนี่ เออเมื่อชัยชนะความสำเร็จอยู่เคียงข้างคุณนะไพ่มา confirm ให้แล้วกองที่หนึ่งคุณได้รับชัยชนะและความสำเร็จแน่นอนเนาะเออกองที่หนึ่งเห็นไหมเออคุณจะจบจากเรื่องราวเครียดๆอะไรต่างๆไปอ่ะคุณจะได้รับชัยชนะความสำเร็จแน่นอนนี่อืม อ่ะ มาดูไพ่กองที่สอง สิเป็นยังไง โอ้โหไพ่เอ Queen of Pentacles มาเลย The Fool King of Cups แล้วก็ไพ่ เก้าไม้เท้าเหรอเนี่ยเออ ชัยชนะและความสำเร็จของคุณคืออะไร เออ มันคืออะไรอ่ะ เงิน คุณจะได้พบเจอ ที่เมื่อชัยชนะความสำเร็จอยู่เคียงข้างคุณอยู่เคียงข้างคุณจริงๆคุณจะได้ enjoy กับเพื่อนๆ celebrate the day เห็นไหม enjoy each day and look for a reason to celebrate คุณจะได้มีความสุขสนุกสนานอยู่กับเพื่อนๆได้ จิบชาด้วยกันได้จิบกาแฟด้วยกันได้กินข้าวได้ทำอะไรอยู่เคียงข้างกันมีเพื่อนๆมีเด็กๆอาจจะเป็นลูกๆหลานๆหรือว่าเป็น เป็นใครเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเป็นเด็กๆลูกๆหลานๆเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นอะไรก็ได้ที่ตัวเล็กตัวน้อยที่เข้ามาให้ความรักกับคุณน่ะเออ นี่ เนาะเออขอไพ่ขยายสิมีไพ่สองใบนี่ ขอไพ่ขยายหน่อยว่า เมื่อชัยชนะความสำเร็จอยู่เคียงข้างคุณเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะสีม่วงนี่ แต่ที่แน่ๆคุณจะมี เด็กๆเข้ามาให้ความรักกับคุณนะเนี่ยอาจจะมีลูกมีหลานมีสัตว์เลี้ยงมีใครก็ได้อะ ที่เขาเป็นเด็กอ่อนวัยกว่าเออ ไหนดูสิเมื่อชัยชนะความสำเร็จอยู่เคียงข้างคุณขอไพ่ขยายไพ่ห้าถ้วยหน่อย นั่น เห็นไหม ชัยชนะความสำเร็จจริงๆอยู่เคียงข้างคุณขอไพ่ ขยายไพ่เก้าไม้เท้าหน่อย หนึ่งใบ ชัยชนะความสำเร็จอยู่เคียงข้างคุณนั่นเห็นไหม สำเร็จจริงๆด้วยเห็นไหมคุณเห็นไหมเออชัดเจนเลยสีม่วง นี่ชัยชนะความสำเร็จไหมหกไม้เท้านี่คือไพ่ victory นี่ชัยชนะความสำเร็จนี่อยู่เห็นไหมนี่ ความสำเร็จนี่ได้เก้าเหรียญนี่เห็นไหม เงินเลยนี่เงิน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 นี่เงิน เงินมาเต็มเต็มเลยคุณจะรวยนะนี่กองนี้ นี่ความเป็น The Fool ความเป็นแบบว่าคนที่แบบว่ามองโลกในแง่ดีอ่ะเออสุขภาพจิตดีอ่ะเออนี่ต่อไปนี้คุณจะได้รับ ชัยชนะและความสำเร็จจะอยู่เคียงข้างคุณนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะโอเคขอบคุณมากๆเลยค่ะ